สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ Mercedes-Benz เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะฮะเหมาะกับยุคนี้เลยนะครับ น้ำมันแพง ถ้าใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ กลับมาชมกันต่อนะฮะกับ Mercedes-Benz เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์ คันนี้ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ต้องบอกว่าเหมาะกับยุคน้ำมันแพงเลยนะครับ คันนี้เครื่อง พันเจ็ดร้อย เท่านั้นเอง แล้วก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลลิตรนะครับ เจ้าของรถเนี่ยได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนแม็ก เปลี่ยนยางใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยนะฮะ ยางใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แม็กใหม่ โลโก้นี่ใหม่หมดเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวติดสเกิร์ตนะฮะ ไฟหน้า daylight นะฮะ อันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะฮะ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวใหม่แล้วนะฮะ ไฟ daylight สภาพนี่คือพร้อมใช้แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะฮะ เหมาะกับผู้หญิงใช้นะครับ วิ่งในเมืองนี่ก็ทัดรัดเลย รถบ้านแท้นะครับ คันนี้เป็นรถเพื่อนบ้านฝากผมขายนะครับ นะฮะ สภาพโดยรวมเนี่ยผมตีให้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สียังสวยอยู่นะครับ มีสะเก็ดหินนิดหน่อยนะฮะ นะฮะ สีพวกนี้ ตรงนี้มีรอยขูดนะ ไม่ใช่รอยแตกนะครับ รอยขูด มีสะเก็ดหินนะฮะ รอยเล็บแมวนิดๆหน่อย แต่ด้านข้างเนี่ยยังสวยอยู่นะครับ ยางปัดน้ำฝนใหม่นะฮะ เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆเลย อ่า รถราชการนะครับ อันนี้ภาษีหมดกันยาหกห้า รถสิทธิ์หลวงปู่ทุหลวงปู่ทวดนะครับ โดยรวมใหม่เลยนะฮะคันนี้ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ แม็กใหม่ยางใหม่ทั้งสี่เส้น สียังสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะฮะว่าตรงไหนมีการทำมาบ้างนะครับ ท้ายก็เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เหมาะกับผู้หญิงนะฮะ วิ่งในเมืองนี้ประหยัดน้ำมันเลย ทางไกลก็โอเค ยิ่งประหยัดกว่าเดิมอีกนะครับ นะฮะตะเข็บต่างๆเนี่ยคือยังยังอยู่ยังคงเดิมอยู่นะฮะ พวกตะเข็บต่างๆเนี่ยถ้ารถชนมาพวกนี้มันจะหายไปนะครับ เราจะหยิกดูก่อน เออมันก็ยัง ไม่แข็งแล้วก็ไม่นิ่มนะ มีถือว่าทำมีการทำสีมานะฮะมีการเก็บสีมาอาจจะ เก็บจากประกันชั้นหนึ่งหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ แต่ดูแล้วมีการทำสีมานะครับแต่สีบางนะ ฮะฟังเสียงจะเลยว่าสีบางเดิมนะครับ สีบางแต่ไม่เดิมไม่ได้สีเดิมนะถ้าสีเดิมมันจะไม่ไม่สวยงามขนาดนี้นะฮะอันนี้เขามีการเคลือบแก้วมาแล้ว นะครับสีเนี่ยมีการทำมามีการเก็บริ้วรอยมาแล้ว ผมดูได้ว่าไม่มีไม่ใช่สีเดิมแน่นอนนะครับอ่า สีเก็บมาแล้วนะครับ สวยงาม รถไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผมเช็คมาหมดแล้วนะครับ ภายในค่อนข้างสะอาดเลยนะครับ เบาะหนังแท้นะฮะตัวนี้เป็นตัวท็อปตัว Elegant เลยนะครับ ไฟฟ้าค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับคันนี้ไม่มีไฟโชว์อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ เลขไมล์เนี่ยแสนแปดเท่านั้นเอง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันใช้ได้สมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะครับ แสนแปดหมื่นแสนหกหมื่นแปดพันนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลลิตรนะครับ นะฮะ เครื่องพันเจ็ดเท่านั้นเอง สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง พอได้นะทางไกลยี่สิบสองน่าจะได้อยู่ นะฮะ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ นะฮะอุปกรณ์ต่างๆยังอยู่ครบหมดเลยนะครับสนใจนะฮะศูนย์ ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด แปด เจ็ด หก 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 เรายินดีให้คำปรึกษาเรื่องรถเบนซ์ทุกรุ่นนะฮะ คันนี้ผมขออนุญาตจบรายการเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ